เห็นข่าวนี้นึกถึงตัวเอง อิงอิง อิงณภัสร์โผล่โพสต์ปมดราม่า เติ้ลธนพล นิวนิวเอวเด้ง ลั่นนึกถึงตัวเอง ตกเป็นประเด็นข่าวอีกครั้งสำหรับอดีตพระเอกดัง เติ้ลธนพล หลังจากที่แฟนสาวนิวนิวเอวเด้งออกมาแฉว่าถูกทำร้ายร่างกาย ก่อนที่จะเข้าแจ้งความในเวลาต่อมา และได้ออกมาเปิดใจเคลียร์กันผ่านรายการโหนกระแสทางช่อง 3 โดยเติ้ลยอมรับว่าได้ทำร้ายร่างกายแฟนสาวจริง แต่ตอนนั้นภาพตัดจำไม่ได้ จึงให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้น ก่อนจะหอบดอกไม้ขอโทษแฟนสาว พร้อมขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ล่าสุดค่ะ อิงอิง อิงณภัสร์ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ โดยระบุว่า ฟังข่าวเติ้ลนิวนิว นึกถึงตัวเองตอนหัวแตก ปากแตก เส้นเลือดในตาแตก ตาเขียว ตัวช้ำระบม ผู้ชายทำร้ายผู้หญิง โคตรไม่เป็นสุภาพบุรุษ สำหรับอิงอิงก็คือสาวสวยที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นประเด็นข่าวดราม่าและโด่งดังอยู่สักพักใหญ่ค่ะ กับนักแสดงรุ่นใหญ่ ธัญญา ธัญเรศ และเป๊กสัญชัยเองตระกูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย